ผม cross bone มาอยู่ในเกม Bunker ยี่สิบสอง อี พี ที่ห้า นะครับ หลังจาก อี พี สี่ ที่บึ้ม ในห้องแลบที่มันมียักษ์อยู่นั่นก็โผล่มาแบบเนี้ย โผล่มาอันนี้เลย โผล่มาได้ไงก็ไม่รู้ โผล่มาอันนี้เลย นะ เหมือนกับ ก็อยู่ในยังอยู่ในบ้านนั่นแหละ
Possible to remove the obstacle.
อืม
I need to put the patient in the car.
อยู่ในบ้านนั่นแหละแต่ว่าเราก็มีปริศนา มี quest ให้แก้ เหมือนเดิม ดูของ เออ อันนี้ต้องยังไง เดี๋ยว ลองเข้ามาดูทางนี้ก่อน เออ เนี่ย เออ เนี่ย ออกมาทางเนี้ย ใช่ไหม เออ ใช่นี่ มาโผล่ตรงนี้เลย งงมาก ก็
Well, it remains. There is not enough accumulator in the car.
รถนะ อ๋อโอเค
I remember it was somewhere.
เดี๋ยวไปหาของก่อน ปัก
There is not enough accumulator in the car. I remember it was somewhere.
อันนี้อะไรกันเนี่ย ขาดนี่อีกเอาเฮ้ย แอบ แอบมาโซยตูดกู โอ้ยมึงแอบมาโซยตูดกูเหรอ โอ้โห ไอ้นี่ แม่งล่อแสดงเลยเมื่อกี้ มึงจัดไปดิ เออ กลายเป็นปุ๋ยไป เรียบร้อย เกมซอมบี้ต้องมีปืนนะ โอเค เข้ามาห้องนี้ ห้องนี้ที่อ๋อ ไอ้ที่ไอ้คนนี้มันโดนพลุนนะ เนี่ย เออ อ๋อ เข้ามาห้องนี้ ไม้มันค้ำประตูเมื่อกี้ เราก็ปลดออกไปแล้ว เหมือนเราจะไปเอาของแล้วมันเหมือนมีแบต เฮ้ย ไม่สนแล้ว วิ่งหนีดีกว่า ประหยัดกระสุนไว้ก่อน มันจำได้นี่ไง แบตเตอรี่ เนี่ย เออ ว่า เออ มันใช้ตรงไหน โอ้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  มากันเพียบเลย จำได้ว่าฆ่าไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ ยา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  อืม ผมจะงอกมาเรื่อยๆในพวกนี้ โอเค โอ้โห อ่างน้ำ เฮ้ย ดีจริงๆ เอา
There is not enough accumulator in the car.
ใส่ ไฟ
I remember it was somewhere.
แบต ลีฟ เลย
Before I leave, I need to find a G P S navigator with the coordinates of the asylum
มันบอกว่าลีฟ ลีฟยังไง
that Victor left in the house when we crashed down the copter.
โอ้ น้ำเอาน้ำไปก่อน ดูดิ มีอะไรอีก ยังไม่ครบ เออเข้าทางไหนวะเนี่ย เข้ายังไงวะเนี่ย เออเออนี่ไง อืมถ้าไม่ใช่ อืม อย่างนี้ขวานก็ฟันไม่ได้ ขวานฟันไม่ได้ อืมไม่ได้ อืม ไหนลองเอาเลื่อยมานี้ดิอ๋อไม่ต้องใช้เลื่อยใช้ผัก โอ้เอา มามาเอาดิเอาเอาโดนโดนแดกตูดแล้ว เฮ้ยในในห้องนั้นมันมีอะไรวะ อะไรอ่ะแล้วเฮ้ยเฮ้ยนี่อ๋อไอ้นี่ไง กระดึบกระดึบมาโอ้โหไม่โดนตัวอะไรแปลกๆวะเมื่อกี้ เติมซะหน่อยโอเค
Before I leave, I need to find a G P S navigator with the coordinates of the asylum
รีบ รีบมันก็จะให้รีบอยู่เรื่อยเลย ใจเย็น
that Victor left in the house with the crashed helicopter.
เดี๋ยว อยากไปไปไงวะเนี่ย นะ เออ รีบ
Before I leave, I need to find a G P S navigator with the coordinates of the asylum that Victor left in the house with the crashed helicopter.
ขาอะไรอ่ะ อ๋อ เดี๋ยว เข้าไปสำรวจเลยมีอะไรวะ ไม่มี ไม่มี อืมก็ไม่มีอะไรมีอะไรบ้างวะ อืม เสียงแม่งอยู่ใกล้ๆเนี่ยอะไรอะนั่นไงกูว่าแล้วอือหือมาไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น มึงลุกมันแหวกประตูเข้ามาไงวะเนี่ยโอ้ยหนีดีกว่า อย่าอย่า อย่า เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย อืม อืม นี่เอ็งยังไงดีวะ ยิงแม่งเลยหมดเรื่องไป เอ๊ ขาดอะไรวะ อยู่ตรงไหนวะ เออ เออไม่ใช่ อืมฮึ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  เข้ายังไงวะเนี่ยเออมันต้องเข้าไปในนี้แน่เลื่อยก็ไม่ได้ไงวะ อืม ไงอ่ะ เฮ้ย กุญแจ กุญแจไปเสียบตรงไหนกันเนี่ย เข้ายังไงวะตรงนี้ เฮ้ยเข้ารูไหนวะเนี่ย เข้ายังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเรื่องสำรวจก่อน ทางนี้เข้าไม่ได้ เอาแฉลงงัดได้ไหม แฉลงงัดก็ไม่ได้ มันต้องเข้าไปนี้แหละ เข้ายังไงวะเนี่ย เข้ายังไง อืม อืม เข้ายังไงวะเนี่ย
The door is locked. I need to find the key.
โธ่ กว่าจะเข้าก็เข้าง่ายๆอย่างนี้เลย โอ้ยนี่เป็นหุ่นเหรอเนี่ยนึกว่าผี อ่ะอันนี้อ่ะเลื่อนไป อืมเอออันนี้อะไรอ่ะ เลื่อนไป อ่ะไม่เลื่อนไป นายกระสุนมา เฮ้ยอะไรกัน ไงอะไรมันปุ๊บมันนี่ไง เฮ้ยไอตัวเขาเรียกตัวอันอะไรวะเนี่ย แม่งอย่างกับปลากระเบน เลื่อนนี่ไป เอาละอันนี้ไป เอออ้าวนี่ไงนี่ไง แหม มาแอบอยู่ตรงนี้ เปียโน อะไรวะเนี่ยนี่อะไรอ่ะ
Here is the G P S navigator with the coordinates of the asylum.
เออเออ
Now I know where to go.
เอ อนี่แหละนี่แหละเอาโอเค น่าจะไปแล้วละ จี พี เอส มีไหม เฮ้ย มีอะไรในตู้เย็นไหม มี มีอะไรในตู้เย็นไหมเปิดอ่านั่นนั่นแน่มีแอบมีแอบ นั่นแน่ โอเค ตามนั้น โอเค น่าจะไม่มีอะไรมั้ง ข้างบนเหรอ บนมีอะไรไหม ปึ๊บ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 อ่ะอ่ะอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ๋อ โอเค ชั้นสองยับ ยับ ไม่มีอะไรให้เก็บ โอเค น่าจะครบแล้ว เราไว้ขึ้นรถ ไปกันเลย โอ้โห รถโคตรเท่อะ นี่ <laughs> ออกตัว ล้อฟรีซะด้วย อ่า ตอนนี้เราก็ออกมาซิ่งกันแล้วนะครับ ออกมาจากบ้านแล้ว ไม่รู้ไปไหน อุ้ย หูย ชนอย่างแรง เออ พอดีพี่เพิ่งได้รถมาใหม่อะนะ ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ เอา เอา เอ้ย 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 เฮ้ย ออก ออก ขี่ไม่ค่อยจะทงทางเลย ตอนนี้ไม่มีใบขับขี่ด้วยอ่ะ อ้าว ไปต่อ ไปอีกแล้ว แถไปอีกแล้วกู เอา เอาดีๆดิ เออ เอา ไป อันนั้นแน่แน่แน่อื้อหือ แถไปแถมา ซอมบี้ก็เข้ามาแดก เอ้ย ขับรถไงวะ เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ อ่ะ คราวนี้จะตั้งใจขับให้ตรงไปเลย นี่ แต่มันเจอซอมบี้ก็ต้องชนนะ เฮ้ย โอ้โห ชนซะยับเลย เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย เอากลับไปใหม่ดิ อืม แล้วก็มากั้นรั้วซะ ชนอีกกู โอ้ย มัน มันไม่น่าจะยากนะ เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ ไป ไปต่อ ก็คือเหยียบแม่งเลย เหยียบ เหยียบ อย่ามาขวางทางพี่ดีกว่าน้อง ถ้าไม่อยากตาย นี่ เฮ้ย โคตรสตัน อือหือ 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 เอ้ย กลับ กลับมาได้ กลับมาได้ อือหือ โอ้โห โอ้โห พอเริ่มเป็นหน่อยขี่สตันเลย ขี่แบบสตันแมน อือหือ ลงแบบเฉียดฉิว อือหือ เอ่อ อะไรอะ อะไรวะ อยู่ดีๆก็มาขึ้นให้โฆษณาอะไรก็ไม่รู้ หลบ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 เออเออไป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  เออไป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  เอ้ยเป๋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 ไอ้ หลบนิดเดียวแม่งเป๋ เฮ้ย อืม แม่งพวงมาลัย power ถนนมีไม่วิ่งมาวิ่งข้างล่าง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตกลงจะให้กูขี่อยู่อย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย ไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ย ไม่ขี่อย่างนี้อย่างเดียวเลยเนี่ย โอ้ยขี่ข้ามเขาไปเลยได้ไหมวะเนี่ย ไม่มีอะไรให้เล่นเลยเหรอ ให้ขี่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อขี่ก็ขี่ ไปวะ ไปวะ ไปเว้ย ไปถึงไหนวะเนี่ย น่าจะมีแบบเปิดเพลงให้ฟังนะ ไม่ได้ติดลิขสิทธิ์ <laughs> เวรกรรม ถ้าเป็น TikTok นี่ลงเพลงได้นะเนี่ย มันเป็น YouTube ลงเพลงไม่ได้ โดนแบนทันที โอ้โห โอเคเอาโหลดพ้นแล้วไปยาว ยาวไปยาวไป อืม ก็ขับรถรถชมวิวไปเรื่อยๆนะ เจอซอมบี้ก็เหยียบเจออะไรขวางเราก็หลบอืม อืม บอกมี จี พี เอส ให้กูไปเก็บ จี พี เอส อืม อ้าวเฮ้ย เอา shortcut เฉย โอ้โห เอาจบไปอีกหนึ่ง อี พี แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวชอบกดไลค์